ท่านอัยการสูงสุดคนที่แล้วเนี่ยนะครับซึ่งก็เป็นที่ทราบกันแล้วว่า ท่านไม่ค่อยได้ทำงานนะครับออกไป ต่างประเทศอยู่ครึ่งค่อนเวลาที่ดำรงตำแหน่งท่านก็ไปตั้ง อัยการ อาวุโส ชื่อธนพลเป็นอัยการที่เขาเรียกกันว่าอัยการลาบมาดูคดีนี้
อา
จริงแล้วปกติเนี่ยต้องไปตั้ง ให้สำนักงานอัยการยาเสพติด9ซึ่งมีอธิบดีมีรองอธิบดีมีกรมกองมีลูกน้องเยอะแยะมาคุมคดีนะครับ
ฮะ
ค้นพบว่าอัยการอาวุโสคนนี้เนี่ย มีอคติกับผมและครอบครัวมากโดยอะไรไม่ทราบแต่ว่า เขานี่มีเพื่อนเป็นอัยการอาวุโสรุ่นเดียวกันอีกคนหนึ่งนะครับ
ครับ
ซึ่ง ไปเป็นประธาน อนุกรรมการตรวจ และยึดทรัพย์ชั่วคราว เพราะฉะนั้นมันก็ดูเหมือนพวกนี้เนี่ยครับทำงานกันเป็นทีมเพื่อที่จะได้รางวัล ในการยึดทรัพย์
ครับ
นะครับ
ครับ
ซึ่งในกรณีของตู้ห่าวเนี่ยยึดไป 6,000 ล้านก็ได้ 1,800 ล้านฟรีๆพอผมทราบปุ๊บเนี่ยผมก็ได้ทำเรื่องร้องเรียนไปที่ประธานกอ.แล้วก็ได้ทำเรื่องร้องเรียนไปที่ ท่านอัยการสูงสุดคนใหม่ นะครับ
ครับ
เขาก็ได้ให้ความเป็นธรรมโดย เอาเขาออกจากการคุม
คดีนี้ของเรา
คดีนี้ครับ
ครับ
ครับ แล้วผมยังทราบอีกว่าตอนที่ผมไป ขึ้นศาลเนี่ยครับยังมีการพยายามที่จะคัดค้านการประกันตัวผมอีกนะครับ
ครับ
อันนี้คือสิ่งที่ผิดปกติ
อา